กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRV Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็น EP 3 แล้วนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอดใน patch ณปัจจุบัน โดยที่ยังมี Cabal Bat 5 อันแรก 1M อยู่นั่นเองนะจ๊ะสำหรับคลิปในวันนี้ครับผมจะเป็นคลิปที่เราจะมาลงดัน B2F หรือว่าดันเขาฟ้านะครับผมถามว่าดันนี้สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรทำไมเราถึงมาเลือกดันนี้ นะครับพูดตรงๆเลยว่าผมตอนที่ไปลงดันเขาควาย EP ที่1อะครับผมใครที่ยังไม่ดูนะครับผม EP ที่1นะครับที่เราลงดันเขาควายนะครับผมดัน 85 นะครับลิงก์บนขวาได้เลย และ EP ที่2นะครับผมจะเป็นดันบัตรแดงนะครับผมด้านบนขวาเช่นเดียวกันนะครับผมและสำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 3 แล้วสำหรับจะเป็นดันเขาฟ้าทั้งหมด 100 รอบนั่นเองนะครับซึ่งดันเนี้ยถามว่าสิ่งที่น่าสนใจในดันนี้ก็คือตอนที่เราลงเขาควาย EP ที่1เนี่ยเราได้ดันมา แล้วเราขายได้เร็วมาก ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีคนลงด้วยวะสำหรับดันนี้ และบอกไว้ก่อนนะครับ ดันเขาฟ้าไม่แนะนำให้เราไป craft ที่พอร์ตลักนะ ให้เราซื้อได้เลยนะครับผมจากตลาดได้เลยเหตุผลง่ายๆครับเพราะว่าดันไอเขาฟ้าตัวเนี้ยมันได้มาจากเขาควายนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันถูกกว่าการที่เราไป craft เนี่ยเท่าที่ผมคำนวณนะครับผมต้นทุนถูกที่สุดเลย เราจะอยู่ที่ประมาณ50 Forge Gem แต่เนี้ยถูกกว่ารอบละ10 กว่าๆนะครับผมได้มาประมาณ 37 38 นะครับผมสำหรับเขาฟ้านั่นเองครับตีไปประมาณ 38 แล้วกันนะครับ100 รอบจะใช้อยู่ต้นทุนประมาณ 3,800 Forge Gem นะครับผมในการจบดันเนี่ยเราจะได้ประมาณ Cabal Bat 1อันก็จะตกประมาณ 200,000 ที่เราจะได้คืนนะครับซึ่งตกเฉลี่ยตอนนี้จะอยู่ประมาณ 10 กว่า Forge Gem แหละมั้งน่าจะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับปะอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยเดี๋ยวเราจะสรุปให้ตอนสุดท้ายทีเดียวนะครับสิ่งที่น่าสนใจแต่ผมว่าของเนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่รู้เนาะว่าค่าเฉลี่ยของในการตกหินของดันเนี้ยมันเยอะหรือน้อยขนาดไหนบางทีหินแดงอาจจะตกเยอะมากๆก็ได้นะครับผมสำหรับดันเขาฟ้า 105 B2F แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง 10%เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อนแบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับดัน 105 ทั้งหมด 100 รอบนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของที่เราได้นะครับผมได้อะไรกันบ้างนั่นเองครับ ดีนะครับก็ต้องยอมรับตรงว่าหินแดงก็ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีกำไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับกำไรนี่หมายถึงว่ากำไรที่ใส่ข้อมือนะเว้ยไม่ใช่กำไรที่ได้แบบหักต้นทุนไม่ใช่หรอนะครับแหวนเหวินนะครับประดับก็ค่อนข้างที่จะเยอะประมาณหนึ่งเหมือนกันได้แหวนอุ้ยโอ้โห ชื่อแหวน4วง150แต่ราคาน่าจะขี้เกียจแล้วนะครับสร้อยรีซิส2นี่ถ้าตกช่วงแรกๆผมบอกเลยมหาเศรษฐีเอาจริงถ้าตกขนาดนี้ไอ้ห่า โอ้โห เดี๋ยวก่อน ผมได้แหวนคิลเลียนมา7วง 7วงแหวนคิลเลียน บ้าหรือเปล่าวะ3 4 3 4 5 6 7ดูพวกดูดิตอนนี้มันตกรัวๆเลยเพื่อนๆโอ้โหโคตรเยอะแต่ราคาน่าจะขี้เปียกอยู่นะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันเลยดีกว่าครับว่าตอนที่เราสรุปแล้วว่า100รอบเนี่ยเราจะได้กำไรหรือเปล่านั่นเองนะครับผมไปลุยกันเลย แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยขึ้นมาเลยครับผมสำหรับ100รอบของเรานั่นเองครับนี่ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับดันเขาฟ้า105ทั้งหมด100รอบนะครับหินแดงเราได้ทั้งหมด172เม็ดนะครับหินออฟฟ้าเนี่ย118เม็ดครับแหวนคิลเลียนได้7วงเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันผมดวงดีหรือเปล่าก็เวอร์แอบเวอร์เหมือนกันนะผมก็แอบอึ้งอยู่เหมือนกันครับ rune อินนะครับอันละ85ได้มา3อันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของจิปาถะนะครับผมก็จะเป็นพวกประมาณแบบว่าแหวนกำไลอะไรพวกนี้นะครับผมจะได้สร้อย resist 2เนี่ยประมาณ200-300เลยนะครับค่อนข้างที่จะราคาสูงประมาณหนึ่งนะครับผมค่าดันเนี่ย2อันเท่ากันเพราะว่าเราซื้อจากตลาดนะครับผมตกอันละ38นะครับประมาณ 3,800 นั่นเองครับผมทั้งหมด100รอบนะเงินตอนจบเราได้ประมาณ1,800,000นะครับรวมกับคาบาบัต100อันที่เราได้นะครับจะกลายเป็นทั้งหมด 21,832,180นะครับผมถ้าตีเป็น Force Gem เนี่ยเราจะได้มาประมาณ 1,522 Force Gem นั่นเองนะครับได้กำไรทั้งหมดนะครับผมเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 1,786 Force Gem ใช้เวลาไปทั้งหมด ประมาณ 7 ชั่วโมงได้เพราะรอบหนึ่งผมใช้ประมาณ 4-5 นาทีนะครับวันหนึ่งเราจะได้ประมาณ 3-4 เซตแต่ถ้าให้ผมสรุปรวมผมยังใน 3 ดันที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น EP 1เขาควายบัตรแดงหรือว่าจะเป็นเขาฟ้าผมยังมองว่าเขาควายเป็นอะไรที่ยังได้มากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไอ ดัน105ตกอ่ะมันมีมูลค่าประมาณ 37-38 Force Gem เนาะมันตกหินประมาณ 5-6 ก้อนเลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วดันไม่ได้ตกยากขนาดนั้นเท่าที่ไปลองลงมาแล้วหินตอนนี้ก็ต้องยอมตัวว่าหินแดงกับหินส้มราคาเท่าๆกันนะครับผมยังมีความรู้สึกว่า105ยังเป็นดันที่หน้าดันหน้าฟาร์มที่สุดใน3ดันนี้เหตุผลเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือแหวนคิเลียนเนี่ยเราได้ถึง7วงสังเกตดีๆนะครับแหวนคิเลียนเราได้7วงซึ่งมันตีมูลค่ารวมแล้วอยู่ประมาณ 1,666 Force Gem เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าครับถ้าสมมติเราได้แหวนคิเลียนน้อยกว่านี้นะครับกำไรเราสมมติเราไม่ได้แหวนคิเลียนเลยเราจะได้กำไรแค่100บอกได้คำเดียวว่าก็แทบจะไม่เหลือเลยนั่นเองครับเราใช้เวลาเยอะกว่าด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับดันเขาฟ้า105ทั้งหมด100รอบนั่นเองนะครับนี่ผมคิดไม่ออกแล้วดันต่อไปเราจะไปทำอะไรดันอะไรวันดีวะเนี่ยที่แบบดูน่าสนใจตั้งแต่ตอนเริ่มนะเพราะอย่างเขาฟ้าก็ดูเราซื้อได้37 Force Gem เนาะ37 38 Force Gem บัตรแดงต้นทุนก็ 2-3 Force Gem นะครับหรือว่า85แต่85นี่ผมได้แรงบันดาลใจจากคนดูนะครับเขาบอกว่า85ลงแล้วได้กำไรนั่นเองนี่ผมไม่รู้แล้วผมจะไปดันไหนขั้นตอนดีเนี่ยใครที่มี ว่าดันไหนแบบได้กำไรนะครับพิมพ์มาบอกได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเพื่อนๆใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณมากๆอย่างนี้ผมไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์ด้วยนะครับเล่นเกมไม่ได้แต่พอดีด้วยนะจ๊ะอย่าลืมดูแลตัวคนข้างด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันจ้า